ก็มีถามกันเข้ามานะครับว่าอยากให้สรุปขั้นตอนการส่งภาพ เอ ไอ ขายใน Stockphoto นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะไม่ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่ใช้นะครับ หมายถึงว่าคุณจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ แต่ขั้นตอนเนี่ยจะเป็นไปตามนี้นะครับ เช่นผมใช้ Midjourney Gen ภาพ คุณอาจจะใช้ Leonardo ก็ได้ หลายคนจะคิดว่าขั้นตอนแรกคือการ gen ภาพใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมเนี่ยขั้นตอนแรกคือการคิด prompt นะมันก็เหมือนกับตอนที่เราเริ่มทำงานออกแบบนะครับ คือคุณต้องมีภาพในหัวก่อนว่าคุณจะทำภาพอะไร สไตล์ไหน คอนเซปต์อะไรนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตอนที่คุณพิมพ์ prompt เนี่ยคุณก็อาจจะแค่ได้นั่งงงๆ คืออย่างน้อยเนี่ยคุณต้องมีหนึ่งคำในใจนะครับ ที่จะสั่งให้ เอ ไอ เนี่ยมันทำภาพออกมา อย่างน้อยๆขอแค่หนึ่งคำเลยมันก็สร้างภาพให้คุณได้แล้วนะครับ เป็นคอนเซปต์กว้างๆนะครับ ก็ยังดีกว่านึกอะไรไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ข้อนี้เนี่ยถ้านึกไม่ออกจริงๆนะครับ คุณสามารถใช้ เอ ไอ ช่วยคิด prompt ได้ ของผมที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ Gemini กับ ChatGPT นะไม่จำเป็นจะต้องเสียตังค์ซื้อแพ็กเกจรายเดือนนะครับ ใช้ตัวฟรีก็เพียงพอแล้วนะครับ หรือคุณจะใช้ prompt สำเร็จรูปที่ตอนนี้มีขายกันอยู่เยอะแยะเลยก็ได้นะครับ แต่ข้อนี้ต้องระวังด้วย อย่าเอามาทั้งดุ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองนึกดูอ่ะถ้าคุณเอามาได้คนอื่นเขาก็มีเหมือนกับคุณนะครับ เพื่อความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งเนี่ยควรจะมีการเปลี่ยนแปลงคำที่อยู่ใน prompt ด้วยนะต่อไปคือหัวใจหลักเลยนะครับ นั่นก็คือการ gen ภาพนะคุณจะใช้เว็บไหนก็ได้นะครับ มีทั้ง Midjourney Stable Diffusion DALL-E Leonardo นะครับ หรือเว็บอื่นๆ ยังไงก็ตามเนี่ยพยายามใช้เว็บที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ มีลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าแพ็กเกจไหนใช้ทำอะไรได้บ้าง ครอบคลุม commercial use หรือเปล่านะถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้แพ็กเกจที่เสียเงินนะครับ จะถูกจะแพงเนี่ยก็ยังดีกว่าใช้ของฟรีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแพ็กเกจที่เสียเงินเนี่ยจะใช้งาน commercial use ได้ครอบคลุม ส่วนตัวผมเองตอนนี้ใช้ Midjourney ตัว หกสิบ เหรียญเป็นหลักนะครับนะสาเหตุที่พยายามใช้เว็บที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักเนี่ยเพราะว่าเว็บใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับการพิสูจมาแล้วนะครับว่าสามารถใช้ส่ง stock photo ได้หรือว่าเอาไปใช้ commercial use อื่นๆได้อย่างครอบคลุมนะครับ เพราะว่ามีคนใช้เยอะนะครับข้อมูลเนี่ยจะหาได้ง่ายกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือของคนทั้งโลกที่ใช้ตัวนี้มันก็จะมีมากกว่าเว็บที่ อาจจะยังไม่มีชื่อเสียงมาก หรือว่าเป็นเว็บที่เกิดขึ้นใหม่ นะครับ ขั้นตอนที่ สาม ก็คือการ upscale นะครับ การ upscale เนี่ยคือการทำให้ภาพมีขนาดใหญ่มากพอที่จะส่งขายได้นะเพราะว่าการ gen ภาพโดยปกติเนี่ยจะออกมาที่ขนาดเล็กนะครับ ส่วนใหญ่ก็แค่ หนึ่งถึงสอง ล้านพิกเซล คือมันใหญ่พอที่จะใช้งานแค่บางอย่างนะครับ แต่การเอาไปขายใน Stock Photo เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะเอาภาพไปใช้งานที่หลากหลายมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นต่ำที่ควรจะเป็น ก็คือ สี่ ล้านพิกเซล เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงควร upscale หลังจาก gen ภาพออกมาแล้วนะครับ การ upscale เนี่ยทำได้ตั้งแต่ตัวเว็บ gen ภาพเอง หรือโปรแกรมที่ทำมาเพื่อการ upscale โดยเฉพาะนะครับ อย่าง Topaz Gigapixel นะหรือใช้เว็บแอปอย่าง Upscaler หรือว่า Nightmare เอ ไอ จริงๆก็มีอีกหลายเว็บเลยนะครับ ยังไงลองไป search หาข้อมูลดูนะซึ่งคุณก็ต้องไปดูว่าเว็บ gen ภาพ เอ ไอ ที่คุณใช้เนี่ยมัน gen ออกมาได้เท่าไหร่ แล้วก็ upscale ขึ้นไปเนี่ยได้ขนาดที่เท่าไหร่ นะครับ ถ้าได้ขั้นต่ำ สี่ ล้านพิกเซล ก็ถือว่าส่งขายได้ไม่มีปัญหานะหรือมากกว่านี้ได้ก็จะยิ่งดีนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย upscale จาก Midjourney เป็นหลักนะครับ บางทีก็จะไปใช้ Photoshop บ้าง ขั้นตอนที่ สี่ แปลงไฟล์นะครับ เว็บ gen ภาพ เอ ไอ ส่วนใหญ่เนี่ย gen ออกมาเป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะครับ ในการส่งขาย Stock Photo เนี่ย ถ้าคุณใช้ JPEG นะ คุณจะส่งขายได้แทบทุกเว็บ เพราะว่าเป็นนามสกุลมาตรฐานที่เขารับ แต่ถ้าเว็บ gen ภาพที่คุณใช้สามารถเซฟออกมาได้เป็น JPEG เลย ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ในขั้นตอนนี้นะครับ ข้ามไปขั้นตอนที่ ห้า ได้เลย เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมใช้ Midjourney นะครับ มันออกมาเป็น พี เอ็น จี นะครับ ผมเลยต้องไปใช้ Adobe Bridge ในการแปลงไฟล์อีกรอบหนึ่ง แต่มันก็สะดวกตรงที่ มันแปลงไฟล์ได้พร้อมกันเยอะๆในครั้งเดียวได้นะครับ แล้วก็ใช้ฟรีด้วย โปรแกรมกราฟิกทุกตัว แปลงไฟล์ได้นะครับ ถ้าคุณใช้อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปหาเพิ่ม หรือถ้าไม่มีเนี่ยคุณอาจจะใช้เว็บบริการแปลงไฟล์แบบออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน ขั้นตอนที่ ห้า นะครับ ใส่ Metadata การใส่ Metadata เนี่ยถือว่าจำเป็นมากในการส่งภาพขาย Stock Photo นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้ไปทำในเว็บ Stock Photo เลยก็ได้ แต่คุณต้องทำทุกภาพและทุกเว็บที่ส่งนะครับ ถ้าส่งหลายเว็บแล้วก็มีภาพเยอะๆเนี่ยขั้นตอนนี้จะยุ่งยากมาก ผมแนะนำว่าจัดการให้เสร็จจากในเครื่องไปเลยนะครับทำรอบเดียว ข้อมูลที่คุณฝังก็จะอยู่ในภาพตลอด เวลาอัปโหลดขึ้นไปบน Stock Photo เนี่ยก็แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แค่เลือกหมวดหมู่ ติ๊กเป็น เอ ไอ นะครับอ่าแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนการใส่ Metadata นะครับ ผมก็ใช้ Adobe Bridge เหมือนกัน หรือถ้าคุณมีโปรแกรมอย่าง Lightroom Photoshop Illustrator ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่คุณจะมีเครื่องมืออื่นๆในการฝัง Metadata ลงไปก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ขั้นตอนที่ หก นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการส่งไฟล์ขายนะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เพราะว่า เว็บที่รับภาพ เอ ไอ ขายเนี่ยก็เหมือนเดิม ส่วนตัวผมเนี่ยส่งอยู่ เจ็ด เว็บก็คือ Adobe Stock Dreamstime หนึ่ง สอง สาม อาร์ เอฟ Freepik Vecteezy Pixta แล้วก็ YStock นะครับ บางคนส่งที่ Etsy หรือว่า Creative Fabrica ด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยถ้าสนใจก็ลองดูนะครับ สรุป หก ขั้นตอนนะครับ คิดหรือหาพร้อม สอง เจนภาพ สาม Upscale สี่ แปลงไฟล์ ห้า ใส่ Metadata ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับ ผมยังมีอีกหลายคลิปยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่อยากจะเล่าอยากจะแชร์นะครับ ทั้งเรื่องของกราฟิกเรื่องของการออกแบบนะครับ หรือว่าเรื่องของการขายภาพใน Stock Photo ซึ่งผมเนี่ยจะเน้นเป็นในแนวทางของกราฟิก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ